กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สวัสดีค่ะ ด้วยความหวังให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกิดความสามัคคีกลมเกลียว ถือเป็นงานเร่งด่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ให้ความสำคัญ เพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุน สังคมพหุวัฒนธรรม พหุศาสนา เน้นสร้างความเข้าใจในวัฒนธรรม ภาษา และอัตลักษณ์ท้องถิ่น บนพื้นฐานการอยู่ร่วมกันภายใต้ความหลากหลายทางสังคมพหุวัฒนธรรมอันงดงาม โดยมีวัดและมัสยิดเป็นศูนย์กลางที่จะนำไปสู่ความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ศาสนิกอาจจะมีความเห็นต่างกัน แต่เมื่อเราได้หันหน้าเข้าพูดคุยกัน ก็จะมีความกระจ่าง บางทีที่เข้าใจคลาดเคลื่อนเนี่ยก็จะคลายความสงสัยไปได้
ในมนุษย์นั้นความหลงลืม หลงไหล เพราะฉะนั้นต้องมีการตักเตือน อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย ไม่ใช่ว่าเฉพาะศาสนาอิสลามศาสนาอื่นก็เช่นกัน
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยที่เราลงไปพบปะหรือว่าไปพูดคุยเนี่ยเขาก็ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเราแล้วก็ผมว่านะครับถ้ามันไม่มีสถานการณ์น่าอยู่มากๆ ผมก็ย้ายมาอยู่ที่ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยานะครับเมื่อปี 59 แล้วก็เริ่มได้ลงมาปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดน จริงๆชีวิตของชาวบ้านบางพื้นที่ที่ลงไปมอบของพระราชทานหรือว่าไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าเด็กที่มีความลำบากจากบางคนที่เขามีความตั้งใจที่จะศึกษาที่จะเรียนบางคนเขาหมดโอกาสตรงนั้นไปเลยบางคนได้แค่มือที่จะมาคุยกับเราครับแต่บางคนเขาก็คุยได้นิดๆหน่อยๆก็เลย พยายามคุยเขาครับพยายามพูดพยายามคุยพยายามให้เขาเหมือนเป็นการกล้าเข้ามาหาเราแล้วก็ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำมากกว่า ในการปฏิบัติงานนะครับเราก็จะไปเชิญส่วนงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาอำเภอผู้นำศาสนาด้วยนะครับที่จะมาบูรณาการแล้วก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านทางส่วนทางอบต.นะครับซึ่ง เราก็จะไปขอความร่วมมือบางคนเราก็จะไปเชิญมาจัดรายการวิทยุร่วมกับเราแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนเพราะว่าเขาจะเข้าถึงประชาชนมากกว่าที่เราจะเข้าไปบางอย่างเราเข้าไปไม่ถึงประชาชนมากมากเข้ากับคนที่เขาอยู่กับประชาชนเลย
ผมได้มีโอกาสมาตรงนี้เนื่องจากว่า ตั้งปณิธานแล้วว่าผมจะพยายามอ่านปาฐกถาตามที่ต่างๆประมาณ2 ปีแล้วก็ถึง 67 มัสยิดแล้วนะครับทุกวันศุกร์นะฮะที่ไปไม่ว่านาราธิวาสก็ไปปัตตานี นะครับก็ปรากฏว่ามีกระแสตอบรับดี ก็คือข้อดีนะครับก็คือให้คนที่ไม่เข้าใจในข้อเท็จจริงในหลักศาสนาที่จริงก็สามารถที่เราจะเข้าไปให้เข้าใจถูกต้อง นะเพราะว่าการที่เราถามบางอย่างบางทีเขา อาจจะไม่ถูกจุดที่เขานับถืออยู่เนี่ยพอเราไปถามปั๊บเขาถามเราปั๊บเราก็ตอบตามหลักที่ถูกต้องเขาก็เลยโอ้อย่างนี้แล้วก็เขาคนที่ถามเราเขาก็ได้เราก็จะได้ประเมินเขาว่าเขาเนี่ยพอเข้าใจประมาณเท่าไหร่ แล้วก็อันที่สามคนที่เข้าใจผิดนะคือเข้าใจไม่ถูกต้องสามารถที่จะถูกต้องเนื่องจากว่ามีการถามและมีการตอบคนนี้แหละ
ในทัศนะของศาสนาอิสลามเนี่ยเป็น สิ่งจำเป็นในมนุษย์นั้นความหลงลืม หลงไหล เพราะฉะนั้นต้องมีการตักเตือน อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย ไม่ใช่ว่าเฉพาะศาสนาอิสลามศาสนาอื่นก็เช่นกันต้องมีการตักมีการเตือน ซึ่งเป็นสิ่งที่จะไปนำไปสู่มนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามาดูแล เติมเต็ม ให้กับชุมชน เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามหาวิธีการเพื่อให้เขาเหล่านั้นจะได้สมบูรณ์มากขึ้นครับผม ซึ่งความดีเนี่ย ศาสนาอิสลามก็เป็นศาสนาที่ แน่นอนแล้วเป็นศาสนาที่คำว่าอิสลามก็แปลว่าความดีอยู่แล้ว ในเรื่องความดีเขาจะมีอยู่สองประเภท หนึ่งความดีที่เป็นภายนอก เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราบริจาคทาน เราให้ คำกล่าวตักเตือนอันนี้เป็นสิ่งที่ ความดีภายนอก อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นความดีภายในซึ่งจะอยู่ในจิตใจของเรา เราจะต้องไม่มีความหยิ่งยโส หรือต้องไม่มีการอิจฉาริษยาอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างความดีอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นความดีนั้นมีสองส่วน ส่วนที่จะต้องพยายามทำภายนอกกับเพื่อนมนุษย์ส่วนที่สองก็คือเราจะต้องสร้างความดีมาจากภายใน ซึ่งสองส่วนนี้จะต้องไปพร้อมๆกัน
เรื่องความร่วมมือนะครับในทุกภาคส่วนของรัฐบาลนะครับตั้งแต่จังหวัดอำเภอสอบต.เรามีการทำงานเป็นทีมนะครับผมมีกลุ่มไลน์ทีมตำบล นะครับทุกภาคส่วนอยู่ในทีมตำบลทั้งหมดนะครับการทำงานอะไรต่างๆการประสานงานอะไรต่างๆนะครับเราประสานงานในทีมตำบลเราใช้กลุ่มไลน์เป็นหลักนะครับในการพัฒนาเวทีสภาสันติสุขตำบลเนี่ยเราทำแบบสัญจรนะครับเราไปทุกหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านละเดือนนะครับพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับสามารถ มาบอกกล่าวในเวทีได้นะครับนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีนะครับถ้าเกิดเกินความสามารถของสภานะครับก็จะประสานงานกับส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในการติดตามประเมินผลทุกอย่าง นะครับอันนี้คือเวทีสภาสันติสุขนี่ผมว่าเป็นตัวที่สามารถขับเคลื่อนได้ดีนะครับตามนโยบายของท่านแม่ทัพของทางจังหวัดและก็สอบต.ได้เป็นอย่างดี
นะครับบยก็พอใจนะครับ ในการทำงานช่วย ชาวบ้านนะครับ จะให้เพราะเราเจ้าหน้าที่ของเรานะครับลงพื้นที่ทุกครั้งต้องไปคุยเช่นตุอิเมตุอิหม่ามผู้นำตุอิเมในพื้นที่แล้วก็ผู้นำผู้ใหญ่ก่อนนะฮะว่าเราจะลงในพื้นที่นี้ได้ไหมนะครับเราต้องอะไรต้องเรียนรู้ด้วยนะครับไม่ว่าเจ้าหน้าที่ที่มาจากต่างจังหวัดนะฮะนะก่อนที่จะมาลงพื้นที่ต้องศึกษาความรู้ด้วยว่าในตำบลในหมู่บ้านนั้นมีอะไรยังไงให้ดีให้ละเอียดนะครับ
ฉะนั้นถ้าใช้ตามหลักของสัปปุริสธรรมก็คือหมั่นประชุมกันบ่อยๆเนี่ยเมื่อมีกิจกรรมแล้วก็กระทำร่วมกันเมื่อเลิกประชุมก็เลิกประชุมพร้อมกันมันเข้าได้หมดบางทีที่เข้าใจคลาดเคลื่อนเนี่ยก็จะคลายความสงสัยไปได้ เรียกว่าเป็นไป ตามหลักของการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เมื่อเข้าใจแล้วก็ได้ ร่วมกันพัฒนาเพื่อที่จะพัฒนาให้เกิดความเจริญ ก้าวหน้า เป็นลำดับต่อไป
ประชาชนใน3จังหวัดชายแดนเรา จะให้การยอมรับและก็ให้ความเชื่อฟังในผู้นำทางศาสนามากนะครับ เราก็จะไปให้ความรู้นะครับแล้วก็ไปรับรู้ปัญหา วิถีชีวิตหรือว่าสังคมพหุวัฒนธรรมของประชาชนใน3จังหวัดชายแดนของเราเนี่ยครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยที่เราลงไปพบปะหรือว่าไปพูดคุยเนี่ยเขาก็ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเราแล้วก็ผมว่านะครับถ้ามันไม่มีสถานการณ์ที่ บางทีบางอย่างนะครับสื่อมันจะออกไป ว่ามันมีเหตุการณ์ใน3จังหวัดชายแดนนะ บางคนนะครับเขาแค่ได้ยินชื่อว่าโอ้อยู่ปัตตานียะลานราธิวาสนะเขาเกิดความกลัวเขาไม่กล้ามาแต่ถ้าได้ลงมาสัมผัสหรือว่าได้มาอยู่นะครับมันน่าอยู่มากๆ
ด้วยยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เริ่มจากเข้าใจบริบทของสังคม ให้เกียรติซึ่งกันและกัน พร้อมทั้งขับเคลื่อนให้พื้นที่สาธารณะ ตลาด ชุมชน โรงเรียน และสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สุขสงบและน่าอยู่ อีกทั้งการเข้าถึงโดยการสร้างความสัมพันธ์ และเปิดโอกาสให้ประชาชนถ่ายทอดความคิด ความรู้สึกและสิ่งที่ต้องการ และพัฒนาบนพื้นฐานแนวคิดสันติสุข ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม จึงทำให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สามารถพัฒนาศักยภาพต่างๆ ได้เพิ่มมากขึ้น และกลับมาสุขสงบดังเช่นในอดีตที่ผ่านมา สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร